เชิญรับฟังการบรรเลงเพลงของ ลำดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ เด็กหญิงณปภาโสมาเกต จากโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทรไสยกระจ่างสิงหเสนี กรุงเทพมหานครค่ะ ขึ้นเวทีได้เลยนะคะ